มีคนมาหาอาจารย์ปานเทพแต่ไม่เจอตัวอาจารย์ปานเทพนะ
แต่ได้ฝากอะไรบางอย่างให้ผมไว้
อุ๊ย เหรอคะ
ครับ แล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วย
อืม
ผมไม่อยู่ แต่ร้องไห้ด้วย
อุ๊ย มาร้องห่มร้องไห้
ใช่
อื้อฮือ
ซึ่งคนเนี้ยก็ได้มีการหลักฐานต่างๆมาให้อาจารย์ปานเทพอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้แน่นอนครับคนเมื่อสามปีก่อนนี้ใครที่ทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องตอนนี้พยายามจะดิ้นพยายามจะเอาตัวรอดพยายามจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับได้รับโทษน้อยที่สุด
ผมก็เรียนให้ทราบกับคนคนนั้นว่าผมได้รับทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พร้อมจะคุยด้วย
อืม
ถามว่าคนที่ไปหาอาจารย์ปานเทพผมรู้หรือไม่คุณคิดว่าผมรู้หรือเปล่าล่ะเดากันเอาเองแล้วกันเดากันเอาเองแล้วกัน
ไว้เราคุยกัน
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาทำความจริงให้ปรากฏร่วมกัน
ค่ะ
ผมว่าผมพูดแค่นี้ทุกคนก็น่าจะเดาออกแล้วนะมีสักกี่คนที่รู้เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นทั้งหมด
พยานโจทก์และโจทก์ต่างเอาคนใกล้ชิดคุณกระติก
อืม
มาเป็นพยานเพียบเลย
อืม
ผมบอกเขาเก่งมากเนอะเราคนคนไม่รู้กฎหมายไง
มันประหลาดนะอาจารย์ โจทก์เอาคนรักของจำเลย
เออ เอาคนรักของจำเลย
มา มาเป็นพยานฝั่งตัวเองอะ เกิดมาไม่เคยเจอ
ใช่ เอาญาติของจำเลยมาเป็นพยานฝ่ายโจทก์
อา
เราคงแบบเราคงไม่ประสีภาษาพวกเขาคงฉลาดมากกว่าเรา
เออ ค่ะ
แต่ตัดหมอธวัชชัยออก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ไม่ว่าเป็นภาพเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาพเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ไม่ว่าเป็นภาพเป็นเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม มีพิรุธหมดมีปัญหาหมดแน่งานนี้
ประชาชนอย่างอาจารย์ปานเทพไม่ใช่นักกฎหมายไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาต้องเอาพยานใกล้ชิด
อืม <chuckles> ให้
กับจำเลย
ให้ชิดจำเลยนะอาจารย์
มันถึงจะมัดเอาอยู่
อุ๊ยตายแล้ว เออ
เราไม่รู้เรื่อง
เออ
ต้องทนายคนเหล่านี้ถึงจะเก่ง
มัน มันต้องตรรกะอะไรเนี่ย อาจารย์ <laughs> เออ คนปกติคิดไม่ออกเลยนะ
แจ็คพอตจริงๆเลยครับเพราะมันอยู่ในคำพิพากษาครับ
อื้อฮือ
เสร็จแล้ว
อืม
งานนี้เพราะว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เนี่ยมีปัญหาที่สุดและจับง่ายที่สุดผมไม่นึกว่าจะอยู่ในสำนวน
ภาพนี้
ภาพนี้
อืม
และเป็นภาพที่ระบุว่าติดด้านข้างสะพานพระรามแปด
อืม
ซึ่งผมยืนยันเลยว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะมันฝืน จี พี เอส เรือ
อ๋อ อาจารย์
ใช่ไหม
ใช่
คดีแตงโมผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า DSI เขาประชุมกันแล้ว
อืม
เขาไม่บอกนักข่าว
อืม
ผมรู้เขาแค่ไม่ได้บอกผู้สื่อข่าวและเขาก็ไม่จำเป็นต้องบอกนักข่าว
ค่ะ อืม ๆ
เพราะเขาประชุมกันเพื่อทำงานแต่ผมรู้แต่ว่าเขาอยู่ระหว่างการสรุปคดีครับ ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะ ชวนท่านผู้ชมมาดูนิดเดียวคราวที่แล้วผมบอกว่าพยานโจทก์และโจทก์ต่างเอาคนใกล้ชิด คุณกระติก มาเป็นพยานเพียบเลย
อืม
ผมบอกเขาเก่งมากเนอะเราคนคนไม่รู้กฎหมายไง
มัน มันประหลาดนะอาจารย์ โจทก์เอาคนรักของจำเลย
เออ เอาคนรักของจำเลย
มามาเป็นพยานฝั่งตัวเองอะเกิดมาไม่เคยเจอ
ใช่ เอาญาติของจำเลยมาเป็นพยานฝ่ายโจทก์
อา
เราคงแบบเราคงไม่ประสีภาษาพวกเขาคงฉลาดมากกว่าเรา
เออ ค่ะ
แต่ตัดหมอธวัชชัยออก
เออ
คนที่ใกล้ชิดและอยากยังอยากหาความจริงในคดีแตงโม
ค่ะ
คุณหมอธวัชชัยถูกตัดออกนะครับ
อืม
โดยเครือข่ายทนายคลายทุกข์นี่แหละไม่ใช่คนอื่นเพราะหนังสือมันชัดเจน
ค่ะ
ทีนี้ ที่ผมจะมาปิดท้ายก็คืออะไรในวันนี้ นิดเดียวครับ มีคนถามว่าแล้วรู้ได้ไง ว่าคนรักคุณกระติกเนี่ยเป็นจำเลยฝ่ายเป็นพยานฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วม ดูหน้าสิบเก้าครับ หน้าสิบเก้าบอกว่า ให้ผู้ตายเอางี้นะครับแม้โจทก์และโจทก์ร่วมมีพยานมาเบิกความหลายปาก แต่ไม่ใช่ประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้น จึงจำเป็นต้องอาศัยพยานแวดล้อม กรณีอื่นว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด โจทก์และโจทก์ร่วมมีนายฉอชิงเป็นพยานเบิกความได้ว่าพยานเป็นคนรักของจำเลยที่สามคือคุณกระติก
อื้อฮือ อื้อฮือ
เป็นไงครับ
อืม
พวกประประชาชนอย่างอาจารย์ปานเทพไม่ใช่นักกฎหมายไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาต้องเอาพยานใกล้ชิด
อืม <chuckles> ให้
กับจำเลย
ให้ชิดจำเลยนะอาจารย์
มันถึงจะมัดเอาอยู่
อุ๊ยตายแล้ว เออ
เราไม่รู้เรื่อง
เออ
ต้องทนายคนเหล่านี้ถึงจะเก่ง
มัน มันต้องตรรกะอะไรเนี่ย <laughs> เออ คนปกติคิดไม่ออกเลยนะ
เราคิดไม่ออกเลยใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีมันมีประเด็นครับหน้าถัดไป
เออ
มันมีประเด็นนิดหนึ่ง มีคนบอกว่ารูปที่ออกรายการโหนกระแสเนี่ย ไม่อยู่ในสำนวนมีคนเคยพูดนะคุณเก๋
อืมค่ะ
แจ็คพอตจริงๆเลยครับแจ็คพอตจริงๆเลยครับ เพราะมันอยู่ในคำพิพากษาครับ
อื้อฮือ
เสร็จแล้ว
อืม
งานนี้ เพราะว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เนี่ยมีปัญหาที่สุด และจับง่ายที่สุด โดยในหน้าที่ ยี่สิบ ของคำพิพากษาระบุว่า เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ น.ท่านผู้ชมดูนะครับ นายฉอชิงส่งข้อความว่าไวจังไม่ทัน ได้ ยี่สิบสองจุดสี่ห้า คือว่าด้วยเรื่องของ การส่งให้คนมารับคุณกระติก
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาดูนะครับ เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม น.จำเลยที่สามคือคุณกระติก ส่งภาพถ่ายตัวจำเลยที่สาม คือคุณกระติก ติดด้านข้างสะพานพระรามแปดพร้อมข้อความว่าจุดๆๆก็ว่าไป
อืม
ผมสนใจตรงนี้เลยครับ ผมไม่นึกว่าจะอยู่ในสำนวน
ภาพนี้
ภาพนี้
อืม
และเป็นภาพที่ระบุว่าติดด้านข้างสะพานพระรามแปด
อืม
ซึ่งผมยืนยันเลยว่า เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะมันฝืน จี พี เอส เรือ
อ๋อ อาจารย์
ใช่ไหม
ใช่ อ๋อ
นั่นถ้ามันจริง
เออ
แล้วคุณส่งข้อความในเสาโทรศัพท์ที่ไหนครับ
ค่ะ
มันเช็คได้นะ
มันเช็กได้
เพียงแต่ว่าคุณตัดพยานอย่างคุณธวัชคุณหมอธวัชชัยที่เขาอยากรู้เรื่องนี้ นี่คือประเด็นครับ
อืม
คือภาพทางซ้ายนี่แหละ
อืม
ที่ออกรายการโหนกระแสแบบไม่เต็มใจเพราะบอกว่าภาพหมดแล้ว
อืม
แล้วคุณกระติกก็ถูกคุณหนุ่มพี่หนุ่มกรรชัยเปิดภาพนี้
ค่ะ
จากเดิมบอกไม่มีแล้วภาพสุดท้ายคือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีแต่แท้ที่จริงมีภาพนี้คุณก็คุณกระติกก็บอกว่าเป็นภาพที่ถ่ายขากลับซึ่งไม่จริงครับเพราะ
อืม
ภาพทางขวามือเขาเช็คเรือครับ ลำนี้ที่นั่งเนี่ย
อืม อืม
มันวิ่งผ่านสะพานสังฮีไปแล้ว
อืม
ดังนั้นการถ่ายภาพนี้ คุณกระติกไม่มีทางเห็นสะพานพระรามแปดได้ยกเว้น อยู่เรือกันคนละลำเพราะว่าสะพานพระรามแปดพูดง่ายอยู่ทิศใต้ของสะพานสังฮี
เพราะจี พี เอส เรือมันไปอีกที่แล้ว
ไปที่หนึ่งแล้ว ภาพถัดไปครับ และภาพนี้ผมก็ลองถ่ายตำแหน่งนี้
อืม
มิสแกรนด์นครสวรรค์มาถ่ายรูปนี้
อืม ตาม จี พี เอส
ตาม จี พี เอส เรือจริงๆด้านหลังต้องเป็นเห็นรัฐสภาไม่ใช่สะพานพระรามแปดในการนั่งหัวเรือภาพถัดไปครับและ
ด้านหลังต้องเป็นอย่างนั้น อืม
มันมีในคำพิพากษาครับใครบอกว่าไม่มี
เออ
มีการใช้เอกสารหลักฐานนี้ปรากฏในคำพิพากษาคำถามก็คือว่าคุณกระติกส่งให้คนรักตัวเองตามที่ปรากฏ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีพอดีกัน ตกลงคุณส่งเวลานั้น แล้วทำไมภาพมันขึ้น ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม
อืม
เหมือนกันแปลว่า
กดถ่ายแล้วส่งเลย ไม่ ไม่ได้เหรออาจารย์ไม่มีทาง
ก็ ภาพถ่ายมันไม่ได้ไงคนละที่ไง
ไม่ได้เออคนละที่ด้วย
โอ้ผมว่าแจ็คพอตแล้วครับ
อันนี้เขา อย่างงี้เข้าข่ายอะไรคะอาจารย์?
ผมไม่พูดอะไรแล้วกันผมจะบอกว่าถ้าผมพูดออกอากาศขนาดนี้ได้
อืม
มีหรือ DSI เขาจะไม่รู้
อืม
ผมถึงเฉยๆไงครับ ว่าทุกอย่างเป็นไปตามครรลอง เดี๋ยวเราก็จะรู้ความจริงเองเมื่อวานนี้มีคนมาหาผมที่บ้านพระอาทิตย์คุณเก๋
ค่ะ <chuckles> เอ เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง
เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงเลย มาที่บ้านพระอาทิตย์ แต่ไม่เจอผมนะครับ แต่ได้ฝากอะไรบางอย่างให้ผมไว้
อุ๊ย เหรอคะ
ครับ เป็นภาพ แล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วย
อืม
ผมไม่อยู่ แต่ร้องไห้ด้วย
อุ๊ย มาร้องห่มร้องไห้
ใช่
อื้อฮือ
ผมก็เรียนให้ทราบกับคนคนนั้นว่า ผมได้รับทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พร้อมจะคุยด้วย
อืม อืม
ส่วนคุยแล้วต้องเปิดเผยหรือปิด ไว้เราคุยกัน
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาทำความจริงให้ปรากฏร่วมกัน
ค่ะ
อาจารย์ปานเทพทิ้งบอมอีกหนึ่งบอม นั่นก็คือนะมีคนมาหาอาจารย์ปานเทพแต่ไม่เจอตัวอาจารย์ปานเทพนะ ซึ่งคนเนี้ยก็ได้มีการหลักฐานต่างๆมาให้อาจารย์ปานเทพอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้แน่นอนครับคนเมื่อสามปีก่อนนี้ใครที่ทำอะไรไม่ถูกไม่ต้อง ตอนนี้พยายามจะดิ้น พยายามจะเอาตัวรอดพยายามจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับได้รับโทษน้อยที่สุดนะครับทำยังไงล่ะครับก็ต้องให้ความร่วมมือกับ DSI ในการไขข้อมูลต่างๆนะแน่นอนคนที่กระทำความผิดมากๆเนี่ยแน่นอนคุณอาจจะพ้นผิดไม่ได้แต่หนักเป็นเบาได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยมีหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามาหาอาจารย์ปานเทพติดต่อเข้ามาเพื่อจะเอาข้อมูลต่างๆมาให้นะเพื่อให้ความร่วมมือกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์และให้ความร่วมมือกับ DSI ใครที่ทำอะไรไว้นะเมื่อสามปีที่แล้วผลมันจะตามมาไม่ต้องรอให้กรรมทำงานเพราะกรรมทำงานเมื่อไหร่ไม่รู้อาจจะทำงานปีนี้ปีหน้าชาตินี้ชาติหน้าไม่รู้แต่วันนี้เราเนี่ยแหละในฐานะประชาชนเนี่ยจะเป็นกรรมจัดการคนที่ทำไม่ดีจัดการที่คนทำผิดเองนะครับอย่างที่บอกนะครับส่วนภาพนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม นะครับจุดหนึ่งสามที่อาจารย์ปานเทพเอาออกมาเปิดอันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าอยู่ในคำพิพากษาด้วยซึ่งภาพนี้นะภาพเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างที่อาจารย์ปานเทพเขาพูดเอาไว้อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นไปไม่ได้คือหนึ่งนะครับถ้าถ่ายจากเรือลำนี้ย้ำนะครับถ่ายจากเรือลำนี้ก็คือเรือที่อ้างว่าน้องแตงโมตกเนี่ยนะครับถ้าถ่ายจากเรือลำนี้นะครับก็ต้องแก้ไขเวลาเพราะเรือลำนี้เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เนี่ยนะครับเรือเนี่ยเลยสะพานสังฮีไปแล้วหัวเรือเนี่ยเห็นรัฐสภานะครับซึ่งคุณเฟยกเนี่ยได้มีการถ่ายภาพพิกัดตรงนั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือพิกัดของเรือลำนั้นนะอีกอันหนึ่งก็คือคุณกติกถ่ายภาพนี้เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ได้ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ได้แต่ไม่ได้อยู่ในเรือลำนี้อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งหรือเปล่าคือถ่ายภาพเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ได้แต่ไม่ได้อยู่ในเรือลำที่อ้างแต่อยู่เรืออีกลำหนึ่งหรือเปล่าภาพที่พูดถึงนะครับคือภาพนี้ครับภาพนี้ครับนี่คือภาพนะครับที่พูดถึงก็คือภาพเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เห็นป่ะฮะวิวเนี่ยหัวเรือเนี่ยจะเป็นสะพานพระรามแปดซึ่งจริงๆภาพนี้นะครับภาพนี้จากตามที่ปรากฏมันไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ภาพนี้นะครับทีแรกมีการพูดถึงนะครับมีการพูดถึงใน ในรายการโหนกระแสด้วยนะครับทีแรกเราคิดว่าภาพนี้นะครับไม่ได้อยู่ในสำนวนนะครับเราคิดว่าภาพนี้ไม่ได้อยู่ในสำนวนเพราะมันเป็นภาพแก้เวลาแต่ล่าสุดนี้ตามที่อาจารย์ปานเทพเอาออกมาเนี่ยหลักฐานที่ออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าภาพนี้ อยู่ในคำพิพากษาด้วยมีการอ้างถึงภาพเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม มันจะพื้นหลังเป็นเป็นภาพนี้ไม่ได้ ถ้าถ่ายจากหัวเรือและหัวเรือลำนี้นะอ่าลำที่ บอกว่าน้องตกเลยอ้างว่าน้องตกน้องแตงโมตกเรือแหละนะครับจะถ่ายไม่ได้เพราะว่าเวลานั้น จี พี เอส มันบ่งบอกว่าเรือถึงจุดนี้ เมื่อเรือถึงจุดนี้เวลาถ่ายภาพก็ต้องเห็นแบบนี้ เห็นข้างหลังภาพแบบนี้มันจะเห็นแบบนี้ไม่ได้แต่จะเห็นแบบนี้ได้จะมีอีกหนึ่งกรณีนะครับอีกหนึ่งกรณีก็คือคุณกติกไม่ได้อยู่เรือลำนี้แต่คุณกติกอยู่เรืออีกลำหนึ่งแล้วถ่ายภาพเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ที่สะพานพระรามแปดได้ คืออย่างที่ผมบอกว่าวันนี้หนึ่งมันอยู่ในคำพิพากษา ของศาลด้วยเวลานี้ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม และพูดชัดเจนย้ำชัดเจนว่าเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม คุณกติกได้ส่งภาพนี้นะครับที่พื้นหลังเป็นสะพานพระรามแปดย้ำนะครับเป็นสะพานพระรามแปดแล้วเขียนกำกับข้อความว่า อ่ะเพราะฉะนั้น ไม่ได้มีการตรวจสอบภาพนี้ ก่อนหรือ เจ้าหน้าที่บอกเลยว่างานนี้หนาวหนาวร้อนร้อนแน่ๆรู้สึกไปไปมาๆเนี่ยนะครับภาพที่เจ้าหน้าที่เอาออกมาแถลงข่าวเนี่ย น่าจะมีปัญหาหมดเลย นะภาพที่เจ้าหน้าที่เอาออกมาแถลงข่าวเนี่ยน่าจะมีปัญหาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ไม่ว่าเป็นภาพเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาพเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ไม่ว่าเป็นภาพเป็นเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม มีพิรุธหมด มีปัญหาหมดแน่งานนี้ ไม่จบ ย้ำนะครับว่าที่มีคนถามว่า DSI ประชุมไปยัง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 สรุป DSI ประชุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้แจ้งให้นักข่าวทราบ เพราะก็ไม่จำเป็นต้องแจ้ง ถามว่าคนที่ไปหาอาจารย์ปานเทพ ผมรู้หรือไม่ คุณคิดว่าผมรู้หรือเปล่าล่ะ เดากันเอาเองแล้วกัน เดากันเอาเองแล้วกันผมบอกแล้วไงบางเรื่อง ผมพูดให้ฟังได้ บางเรื่องผมก็ไม่สามารถพูดให้ฟังได้ผมพูดให้ฟังได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะผมก็ต้องนับ ไปกับคนทำงานไม่ใช่ไปนำหน้าเขาไม่ใช่อยากจะเอายอดวิวยอดไลค์โอ้โหอยากใจนี่ปุ๊บผมไปตามก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เรื่องของ DSI ที่ผมเคยพูดมาแล้วมีคนเคยถามว่า DSI ประชุมยังประชุมยังประชุมยังถ้าคุณฟังผมดีๆผมบอกให้คุณตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่ผมไม่ได้ยืนยันแบบฟันธงจนฝ่าอาจารย์ปานเทพเขาจะออกมาฟันธง